จ่ายแล้วจ่ายแล้ว สมาคมฌกสอสมจ่ายเงินสงเคราะห์แก่ทายาทของสมาชิกฌกสอสม ครั้งที่หนึ่งของรอบรับรองเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข้อมูลจากทางสมาคมฌกสอสม หรือชื่อเต็มสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย ประกาศการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง รอบรับรองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นหมายถึงสมาชิกที่เสียชีวิตที่สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินสงเคราะห์ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เอกสารครบ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักได้และทำการจ่ายในครั้งที่หนึ่งก็คือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ทั้งนี้ยังมีสมาชิกที่ยังไม่สามารถหักเงินได้ จำนวน แปดหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยอดเงินที่หักได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากเงินสงเคราะห์ทั้งหมดโดยประมาณคือ ห้าแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท สี่สิบสอง สตางค์ ยังมีเงินที่หักไม่ได้จากสมาชิกอีกจำนวน สามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท สี่สิบสอง สตางค์ ซึ่งคิดเป็นเงินที่เหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ของเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ควรจะได้รับในรอบรับรองเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทางสมาคมจะจ่ายเงินสงเคราะห์ส่วนที่เหลือตามที่หักได้จากสมาชิกภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันจ่ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้รับแสดงว่าเอกสารยังมีปัญหาให้ติดต่อรพสตต้นสังกัดได้เลยนะคะ เพราะว่าทางสมาคมจะแจ้งปัญหาไปที่เจ้าหน้าที่ค่ะ และเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับเจ้าหน้าที่สมาคมได้นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอเข้ามาแจ้งข้อมูลเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ